เธอจำได้ไหมตอนที่เรารักกันไม่เป็นไรที่รักถึงแม้ว่าใจฉันพังความรู้สึกที่รู้ว่าเธอสองคนนั้นรักกันเธอน่ะสอนให้ฉันได้รู้ว่าเรื่องความรักคนเราหวัง เธอจำได้ไหมตอนที่เรารักกันไม่เป็นไรที่รักถึงแม้ว่าใจฉันพังความรู้สึกที่รู้ว่าเธอสองคนนั้นรักกันเธอน่ะสอนให้ฉันได้รู้ว่าเรื่องความรักคนเราหวัง
ครั้งสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะได้เจอเธอคนเดิมเพิ่มเติมคือรู้ว่าผมเนี่ยแหละที่กลายเป็นตัวเรียกว่าส่วนเกินขอให้โชคดีนะแม่สาวรอยยิ้มของผมที่พาเพลินเข้าใจว่ามันพังแล้วแต่ขอให้นั่งฟังเลิกซ้ำเติมกันได้ไหมตัวเธอใส่อารมณ์ทำไมผมอยู่ตรงนี้ต่อหน้าเธอพังมาตั้งนานแล้วแต่เราสองคนละกันจนไม่สนใจว่าเราจบแล้วได้แต่ประคองกับรักที่ไม่ได้เหลืออะไรแล้ว
เธอจำได้ไหมตอนที่เรารักกันไม่เป็นไรที่รักถึงแม้ว่าใจฉันพังความรู้สึกที่รู้ว่าเธอสองคนนั้นรักกันเธอน่ะสอนให้ฉันได้รู้ว่าเรื่องความรักคนเราหวัง เธอจำได้ไหมตอนที่เรารักกันไม่เป็นไรที่รักถึงแม้ว่าใจฉันพังความรู้สึกที่รู้ว่าเธอสองคนนั้นรักกันเธอน่ะสอนให้ฉันได้รู้ว่าเรื่องความรักคนเราหวัง
ฮัลโหลบังเล่นเกมปะเนี่ย ผมไปส่อง story มาหกเดือนแล้วเอาไงเนี่ย
หกเดือนแล้วเหรอ ไวจัดเธอรู้ว่าผมเศร้าแค่ไหนไงก็ยิ้มได้ ไม่เป็นไรครับเธอ
ในเมื่อหัวใจเธอมีอีกคนแล้วผมคนนั้นจะทนทำไมเหมือนกับหัวใจติดในลูกกรงเธอเป็นผู้ชมดูวนกันไปมันคมมันคายผู้คนเดินชนกันตายในเมื่อความรักของเราไม่สมน้ำหวานเริ่มขมเธอถามว่าผมเป็นคนยังไง ขอโทษครับเจ๊ อ่ะคิดถึงตอนที่เอาของใต้หอแล้วลองมองเธอกระทบแสงจันทร์ตอนนี้ฉันต้องเก็บข้าวเก็บของคิดถึงตอนที่เดินควงแขนกันมันแสนจะพังช้ำเรื่องรักก็เจ็บประมาณนั้นไม่คิดจะลืมเรื่องเธอได้เลยเพราะว่าหัวใจมันแสนจะพังยับแต่ก็ไม่ลืมรักของเราปล่อยให้คนนั้นรักษาแทนเจอเธอเมื่อคืนรักมันก็ลืมแอบมองเธอที่สยามแฟร์จงศรัทธาฉันคิดถึงเมื่อไหร่ก็บอกนะเพราะว่าหัวใจอยากกอดละทั้งที่แม่งโคตรจะบอบช้ำ
ตั้งใจฟังนะ มันไม่มีอีกแล้วโอกาสที่เราสองคนจะได้เดินกลับมายิ้มให้กับทุกอย่างที่เจอแม้เธอจะต้องเดินจากลาแม่สาวรอยยิ้มของผมเธอไม่เป็นไรนะผมสัญญาจะคิดถึงเป็นบางเวลา คืนสุดท้ายที่เจอเธออย่าบอกใครนะเป็นสิ่งที่เธอบอกมาไม่เป็นไรครับครั้งสุดท้ายที่ผมจะไม่ลืมยิ้มให้กับทุกอย่างเหมือนเดิมแม้ผมต้องเสียเธอไม่เป็นไรนะครับที่รักผมสัญญาจะคิดถึงเธอ เธอรู้อยู่แล้วเศร้าแค่ไหนตัวผมก็ยิ้มได้ตอนเธอหลับผมแอบนั่งอยู่ตรงระเบียงแล้วร้องไห้ผมรู้ตัวมาสักพักแล้วว่าว่าผมแม่งยังไม่ใช่เขาคนนั้นต่างหากที่ดูแลเธอได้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 
ได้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 